Manager Radio ข่าวสาร สาระ ความรู้ สู่มือคุณ ศูนย์ สอง หก สอง เก้า สี่ สี่ แปด หนึ่ง ถึงสาม
สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด แปด ช่องทางใหม่ในการสื่อสารระหว่างคุณกับเรา วันนี้คุณสามารถบอกเล่าเรื่องราว ความคิดเห็น หรือร่วมกิจกรรมกับรายการต่างๆของเราได้อย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องรอสายโทรศัพท์ว่างอีกต่อไป เพียงพิมพ์ข้อความ เอส เอ็ม เอส จากมือถือของคุณ แล้วส่งมาที่ สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด แปด ฟังรายละเอียดวิธีการพิมพ์ข้อความสำหรับร่วมสนุกได้จากรายการที่คุณชื่นชอบ และคุณกับเราจะสื่อสารกันได้อย่างฉับไว ง่ายดายยิ่งขึ้น ค่าใช้จ่ายในการส่ง เอส เอ็ม เอส ข้อความละหกบาท
รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม เราจะบอกเรื่องที่คุณอยากรู้ ควรรู้ และต้องรู้ ในรายการ รู้ไว้ใช่ว่ากับป้าอร
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการรู้ไว้ใช่ว่ากับป้าออนนะคะ ป้าออนเอ็มออนโคชเสนีอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังทุกวันจันทร์และวันอังคารค่ะ ตั้งแต่ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีไปจนถึง สิบสี่นาฬิกาโดยประมาณนะคะ ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท manager radio ดอท คอม ค่ะ ฟังสดได้ฟังย้อนหลังได้นะคะ ฟังแล้วถ้ามีคำถามหรือว่าจะทักทายให้กำลังใจผู้จัดนะคะ ก็ส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาได้ค่ะรายการนี้พิมพ์ H เว้นวรรคตามด้วยข้อความแล้วก็ส่งมาที่ สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด แปด เอ ไอ เอส ดี Tag to Move ข้อความละ หก บาทนะคะ หรือจะโทรเข้ามาในห้องส่งก็ได้ค่ะ ที่ ศูนย์ สอง หก สอง เก้า สี่ สี่ แปด หนึ่ง ถึง สาม ค่ะ วันนี้วันจันทร์ต้นสัปดาห์นะคะ ถ้าจะมีอะไรที่เร็วกว่าแสงก็น่าจะเป็นวันจันทร์เนี่ยจ้ะ <laughs> หยุดยังไม่ทันจะไรเลยนะ มาทำงานอีกแล้วนะคะ Sunday หยุดกันแค่วันเดียว ป้ารู้สึกว่าโหยหาวันหยุดไงไม่รู้ <laughs> จะบ่นไปก็เดี๋ยวเขาว่าหาว่าขี้เกียจนะ อ่ะ มาเริ่มต้นวันทำงานกันนะคะ นี่ก็บ่ายเข้าไปแล้วนะคะ หลายคนคงจะดบกาแฟไปหลายถ้วยอยู่ทีเดียว วันนี้มีคำถามนะคะที่พี่บ่าวถามเอาไว้เมื่อสัปดาห์ก่อนนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเร่งรีบหรือเปล่าหรือว่าถามเอาข้อมูลไปอย่างนั้นเอง ถ้าเกิดว่ารีบแล้วตอบช้านี่ก็ต้องขออภัยอย่างสูงนะคะ เพราะว่าเมื่อสัปดาห์ก่อนมีคำถามจากพี่นฤทธิ์ถามมาแล้วมันต่อเนื่องนะคะ ก็เลยต้องตอบให้จบและยาวด้วย จะแวบไปเรื่องอื่นก่อนก็กลัวจะไม่ทันนะคะ ก็เลยต้องยกยอดมาตอบกันวันนี้นะคะ พี่บ่าวถามบอกว่ามีวัดในกรุงเทพมหานครที่มันมีเตาเผา ส่งวิญญาณสัตว์เลี้ยงแสนรักเนี่ยกี่แห่งนะคะป้าออนก็ลองไปหาข้อมูลมาให้นะคะมันอาจจะไม่ครบถ้วนนะคะถามว่ากี่แห่งนี่อาจจะตอบได้แบบว่าไม่ครบทั้งหมดนะบางบางวัดอาจจะมีเผานะแต่ว่าไม่ได้มีข้อมูลอยู่อะไรเงี้ยนะก็เอามาเฉพาะที่หาข้อมูลได้นะคะคุณผู้ฟังถ้าเกิดว่าประสบพบเจอปัญหานี้นะคะก็ลองเลือกดูนะคะว่าจะไปวัดไหนดีเลือกวัดใกล้บ้านนะดีที่สุดนะคะ หลายคนที่เลี้ยงสัตว์เนี่ยก็คงจะทราบดีว่า มันก็มีความผูกพันกันนะคะเวลาที่ตายจากกันก็เหมือน เหมือนลูกตาย <laughs> เนอะและยุยาจะเข้าใจดีนะยุยาเป็นคนรักสัตว์แล้วก็ พลัดพรากจากกันไปไม่รู้กี่ตัวต่อกี่ตัวแล้วนะคะ แล้วเคยถามตัวเองไหมว่าถ้าเกิดว่าเออมันถึงเวลาที่แบบว่าเลี้ยงเลี้ยงกันมาแล้วต้องตายจากกันไปแล้วจะทำยังไงกับมันดีนะคะก็เป็นคำถามที่ดีนะคะเพราะว่าป้าออนก็เคยสงสัยเรื่องนี้อยู่เหมือนกันคือตอนที่อยู่บ้านเก่าเนี่ย บ้านเก่าก็จะที่กว้างนะเป็นสวนเก่าโอ้ยมีที่ให้ฝังแบบว่าทำสุสานได้เลย <laughs> แต่ว่าพอย้ายบ้านมันก็ไม่มีที่ฝังแบบนั้นแล้วนะคะก็คิดอยู่เหมือนกันตอนนี้ก็เหลือไอ้หมียักษ์อยู่ตัวเดียวนะคะก็สิบขวบแล้วนะคะวันหนึ่งก็คงจะต้องจากกันว่าใครจะหมดอายุก่อนกันระหว่างป้ากับมันเนี่ยนะเออก็คิดอยู่เหมือนกันว่าเออถ้าสมมุติมันเกิดตายก่อนเราเนี่ยจะทำยังไงดีเพราะว่าที่ฝังก็ไม่มีแล้วอาจจะต้องเออวิ่งกลับไปฝังบ้านเก่าซึ่งก็แบบ เออก็ ลำบากชีวิตอยู่เหมือนกันนะคะบางคนก็อาจจะเลือกเอาแบบเนี้ยแบบที่พี่พี่บ่าวถามมาเนี่ยนะคะก็คือไปทำพิธีในวัดนะแต่ทีนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าทุกวัดนะคะที่จะมีบริการนี้นะคะเดี๋ยวนี้ยังดีนะถ้าเป็นอย่างสมัยก่อนเมื่อก่อนเนี่ยนะคะตอนที่อยู่บ้านเก่าเลยตอนเด็กๆเลยนะคะตอนนั้นจำได้ชื่อไอ้ดิกมันเป็นหมาที่น่ารักมากแล้วตอนนั้นยังยังเด็กๆอยู่ไงมันเป็นตัวแรกที่แบบว่าฝังใจมากเลยเป็นเป็นหมาในฝันของเด็กทุกคนนะคะ <laughs> หมาสีขาวขนฟูตัวเล็กๆนะคะแล้วก็ เนี่ยมันก็ตายนะตายแบบไม่น่าตายด้วยคือมันยังตัวเล็กๆอยู่เลยอะแล้วก็ พี่สาวมั้งถ้าจำไม่ผิดนะพี่สาวหรือพี่ชายนี่แหละก็จับมันขึ้นมามาเล่นนะคะวางเล่นบนโต๊ะอะไรอย่างงี้มั้งแล้วก็แบบว่ามันก็พลัดหล่นลงมาแล้วก็ขาหลังเสียนะคะก็สักพักหนึ่งอะนะแล้วมันก็ป่วยนะป่วยอยู่ได้สักพักแล้วแบบรักษาไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยนะคะสุดท้ายหมอก็ฉีดยาให้มันจากไปแค่นี้เรื่องมันก็เศร้ามากอยู่แล้วนะเออแล้วตอนจะจะจัดการกับมันเนี่ยนะคะก็คือปกติถ้าเป็นตัวอื่นที่ผ่านๆมาเนี่ยก็ฝังในบ้านเหมือนกันที่บ้านก็มีที่ให้ฝังแต่ตัวนี้ไม่รู้ไม่รู้ยังไงไม่รู้พ่อกับแม่เขายังไงนะคะเขาก็ไม่ได้ฝังอ่ะเขาก็เอาไปทิ้งโอ๊ยป้าแกงอนอยู่เป็นอาทิตย์เลยนะคือแบบงอนแป๊ดเลยอ่ะอยู่ในห้องปิดประตูเงียบราวกับคนอกหักเลย <laughs> ถ้าร้องไห้ก็อืดก็อืดนะเนี่ยลองถามตัวเองบ้างหรือยังสมมติสัตว์เลี้ยงตายจะทำยังไงถ้าไม่มีที่ฝังไม่มีที่ เอ่อไม่มีวิธีจัดการกับมันอะไรเงี้ยนะคะ อ่ะก็มาดูเรื่องที่นำมาฝากกันวันนี้แล้วกันนะคะวัดไหนในกรุงเทพนะแถมที่นนทบุรีให้อีกสองวัดด้วยนะคะที่มันมีเตาเผานะจัดการส่งวิญญาณสัตว์เลี้ยงแสนรักของเราได้นะคะทีนี้ป้าออนไม่แน่ใจคือ มันจะมีสองส่วน คือส่วนที่เป็นวัดนะซึ่งไปได้รายชื่อมาจากพวกเว็บไซต์ที่เขาก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องสัตว์เลี้ยงอยู่เนี่ยนะคะอย่างเว็บไซต์ ด็อกไทยแลนด์ ดอท เน็ต นะคะก็จะมีอยู่หลายแห่งทีเดียวแต่ทีนี้ปอนไม่แน่ใจคือมันจะอย่างที่บอกมันจะมีทั้งส่วนที่เป็นของวัดนะซึ่งไม่แน่ใจว่าวัดทำเองทั้งหมดนะหรือว่ามันจะมีในลักษณะที่เป็นกิจการของเอกชนเนี่ยนะคะที่เขาจัดการ การทำศพสัตว์เลี้ยงทั้งกระบวนการเลยแล้วก็ไปตั้งเตาเผาอยู่ในวัดนะก็จะมีแบบเนี้ยนะคะคืออาจจะลองสอบถามที่วัดโดยตรงก็ได้ว่าอันนี้เป็นของวัดหรือเป็นของเอกชนราคาอาจจะต่างกันก็ได้ปอนไม่แน่ใจนะคะราคานี่ก็ ขึ้นอยู่กับ แต่ละสถานที่นะคะอาจจะแต่ละวัดอาจจะต่างกันนิดหน่อย เอกชนแต่ละแห่งก็ต่างกันนิดหน่อยนะคะแล้วก็ขึ้นอยู่กับขนาดของสัตว์เลี้ยงของคุณด้วยถ้าตัวใหญ่หน่อยก็ราคาก็จะแพงกว่านิดนึงนะคะ มาดูแล้วกันว่ามีวัดอะไรบ้างนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกก็ไปสอบถามจากทางวัดอีกทีแล้วกันว่ามันเป็นของวัดเองหรือว่าเป็นของเอกชนนะคะที่เข้ามา จัดพิธีอะไรต่างๆให้โดยใช้สถานที่ของวัดนะคะก็จะมีวัดคลองเตยในนะคะวัดคลองเตยในนี่ก็เขาบอกว่าอยู่แถวแถวกรมศุลกากรปอนก็ไม่ค่อยได้ไปแถวนั้นนะ <laughs> ถ้าใครอยู่แถวแถวนั้นนะคะก็คงจะรู้จักนะคะสนนราคาค่าใช้จ่ายนี่ก็ตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย ขึ้นไปนะคะถึง สองพัน หรือ สองพัน กว่าอันนี้แล้วแต่ขนาดของสุนัขนะคะก็จะเป็นเตาเผาเป็นแบบเตาไฟฟ้านะคะส่วนใหญ่น่าจะเป็นเตาไฟฟ้านะปอนไม่แน่ใจว่าจะเป็นเตาไฟฟ้าทุกทุกวัดหรือเปล่านะคะบางวัดเขาก็แบบระบุลงไปชัดเจนเลยว่าเป็นเตาแบบไร้มลพิษอะนะคะบางคนก็จะกังวลเรื่องนี้นะคือถ้าเป็นคนเนี่ยไม่ค่อยคิดอะไรเท่าไหร่แต่พอเป็นสัตว์เลี้ยงมันก็จะมีทั้งคนที่รักสัตว์นะคะแล้วก็คนที่พูดง่ายๆรังเกียจก็มีนะคะหรือบางคนที่เอ้ยมันไปติดเชื้ออะไรมาหรือเปล่าจะอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะคะอ่ามันก็เลยมีเตาเผาไร้มลพิษออกมาว่าอ่าปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อมนะอะไรเงี้ยนะคะซึ่งก็มีหลายวัดนะคะที่มีเตาเผาในลักษณะนี้นะคะต้องลองไปสอบถามดูนะคะ วัดแรกอย่างที่บอกไปนะคะวัดคลองเตยใน จะเผาเลยหรือว่าทำพิธีด้วยก็ได้แล้วแต่เจ้าของนะทำพิธีก็คือมีนิมนต์พระมาสวดเหมือน งานศพคนนี่แหละนะคะมีลอยอังคารมีอะไรพวกเนี้ยมีจัดตกแต่งสถานที่อะไรเงี้ยนะคะก็ต้องลองสอบถามนะแต่ละวัดดู อีกวัดหนึ่งนะคะที่อย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะคะก็จะมีเตาไฟฟ้าไร้มลพิษนะคะอันนี้ก็มีหลายวัดนะคะเช่นวัดท่าทองนะคะวัดท่าทองที่เอกมัยนะคะแล้วก็มีที่วัดบางบัวนะคะที่บางเขนแล้วก็วัดไก่เตี้ยตลิ่งชันอ่าอันนี้ก็ใกล้บ้านป้านะวัดไก่เตี้ยตลิ่งชันตรงนี้นี่เองนะคะก็ลองเลือกดูนะคะ อันนี้ก็ จะเป็นวัดที่อย่างที่บอกมีเตาไฟฟ้าไร้มลพิษนะนอกเหนือจากนี้นี่ป้าออนไม่แน่ใจแล้วนะว่าเป็นเตาในลักษณะไหนนะคะแต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามีวัดไหนอีกนะคะ ที่วัดท่าทองวัดบางบัวแล้วก็วัดไก่เตี้ยเนี่ย ย้ำอีกครั้งว่าไม่แน่ใจว่าเป็นของวัดเองหรือมันจะมีเอกชนที่เข้าไป วางเตาเผา ไว้ในวัดนะแล้วก็ใช้ในการจัดงานนะคะในส่วนของเอกชนเองเนี่ยนะคะก็ลองสอบถามอีกทีหนึ่งก็แล้วกันว่าเขาแยกกันไหมนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีวัดยางเขตสวนหลวงนะคะ เขาบอกว่าอยู่ในซอยอ่อนนุชนะเยื้องกับอ่อนนุชสามสิบนะคะแล้วก็วัดกระทุ่มเสือปลาอันนี้ก็อ่อนนุชเหมือนกันอ่อนนุชหกสิบเจ็ดนะคะเขาบอกว่าศาลาแล้วก็เตาเผา จะอยู่ริมน้ำแหมเอาแบบว่าบรรยากาศมา <laughs> ดึงลูกค้าเลยนะคะบรรยากาศสวยงามร่มรื่นนิมนต์พระมาทำพิธีได้ด้วยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเต็มกระบวนการนะคะคือจะเผาอย่างเดียวก็ได้หรือจะทำพิธีด้วยก็ได้นะคะลอยอังคารก็มีนะคะ อีกวัดหนึ่งคือวัดบางนาในนะคะอันนี้ก็อยู่บางนานะคะถ้าใครใกล้แถบโน้นก็ที่วัดบางนาในได้นะคะแล้วก็อีกวัดหนึ่งนะคะที่มีเตาเผาสัตว์เลี้ยงเช่นกันก็คือวัดทองบนนะคะอยู่ถนนพระรามสามแยกท่าน้ำสาธุประดิษฐ์ยานนาวานะคะ ก็ย้ำนะคะว่าแล้วแต่ขนาดของสุนัขของคุณนะคะสนนราคาค่าใช้จ่ายนะคะ อีกเอ่อวัดหนึ่งนะคะอันนี้เป็นที่นนทบุรีแล้วนะคะถามมาเฉพาะกรุงเทพป้าออนแถมปริมณฑลให้ด้วยกันแล้วกัน <laughs> ที่นนทบุรีนะคะเจอสองวัดนะคะก็คือวัดผาสุกมณีจักร อยู่ปากเกร็ดนะคะแถวแถวเมืองทองธานีแล้วก็อีกวัดหนึ่งนนทบุรีเหมือนกันก็คือวัดส้มเกลี้ยงนะคะอยู่บางกรวยนะคะอ่ะใกล้ที่ไหนลองติดต่อไปที่นั่นนะคะแล้วก็มีบริการเรือเช่าลอยอังคารด้วยนะคะอันนี้เป็นของวัดหลวงพ่อโสธรนะที่ฉะเชิงเทรานะคะก็อาจจะถือโอกาสไปนมัสการหลวงพ่อโสธรด้วยได้เลยนะอันนี้มีบริการทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดนะคะก็ลองสอบถามไปดูได้นะคะอันนี้ก็จะเป็นวัดต่างๆนะคะในกรุงเทพแล้วก็นนทบุรีนะคะที่รวบรวมมานะสำหรับวัดที่มีเตาเผาสัตว์เลี้ยงนะไม่ว่าจะเป็นหมาแมวหรือสัตว์เลี้ยงแสนรักอะไรของคุณก็แล้วแต่นะคะ นอกจากนี้นะคะมันก็จะมีในลักษณะของเอกชนนะมีหลายเจ้าอยู่ทีเดียวนะคะที่ทำบริการฌาปนกิจสัตว์เลี้ยงนะคะซึ่งก็รวมทั้งหมดทั้งกระบวนการเหมือนงานศพคนนี้เลยนะคะก็คือทั้งเผาศพนะคะทั้งทำพิธีก่อนหน้านั้นคือนิมนต์พระมาสวดอะไรเงี้ยนะคะรวมถึงจัดตกแต่งสถานที่ด้วยนะคะมีทุกอย่างครบพร้อมบริบูรณ์นะคะไม่ว่าจะเป็นโลง ไม่ว่าจะเป็นพวงหรีดดอกไม้อะไรก็แล้วแต่นะคะหรือบริการรับส่งนะจากบ้านมาที่วัดอะไรเงี้ยนะคะมีบริการหมดเลยนะคะอันนี้ก็ ลองติดต่อไปก็ได้ลองเสิร์ชในเน็ตดูก็ได้ป้าออนไม่ออกชื่อกันแล้วกันเพราะไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรอ่ะนะ <laughs> เอ๊ะรู้สึกรายการเส้นทางอาชีพอันนั้นเป็นของคนหรืออายุยาจำได้ไหม รู้สึกจะมีของคนใช่ไหม รับบริการจัดงานศพเนี่ยค่ะถ้าจำไม่ผิดนะจะเป็นของคนแต่ของสัตว์นี่ไม่แน่ใจว่าเคยคุยกันไปหรือยังนะคะแต่มีหลายเจ้าเลยทีเดียวที่เป็นเจ้าใหญ่ๆที่ทำทั้งกระบวนการอ่ะนะคะ พิธีกรรมอะไรต่างๆเขาก็แบบว่าครบพร้อมเลยนะคะทั้งแบบว่าสวด บังสุกุลถวายสังฆทานอะไรมีหมดเลยนะลอยอังคารอะไรต่างๆนะก็ลองลองดูก็แล้วกันมีมีหลายเจ้าเลยทีเดียวนะคะตอนมี list อยู่ถ้าใครจะถามหลังไมค์ก็ได้นะแต่ไม่ได้ค่าโฆษณาย้ำว่าไม่ได้ค่าโฆษณา หรือว่าโรงพยาบาลสัตว์นะคะบางแห่งเขาก็มีเหมือนกันนะคะคือมีเหมือนกันที่แบบบางทีมันไม่สบายก่อนจะตายอะไรเงี้ยก็พอพาไปโรงพยาบาลเสร็จเรียบร้อยลองสอบถามเขาดูก็ได้ส่วนใหญ่ต้องเป็นโรงพยาบาลใหญ่ๆอะนะคะไม่ใช่แบบคลินิกเล็กๆนะถ้าเป็นโรงพยาบาลสัตว์ใหญ่ๆเนี่ยเขาก็จะมีบริการอันนี้อยู่เหมือนกันต้องลองสอบถามเขาก่อนเพราะว่าคงไม่ได้มีทุกที่นะคะก็ลองสอบถามเขาไว้ว่าเออถ้าเกิดว่ามันตายไปอะไรเงี้ยมีรับจัดงานศพอะไรอย่างนี้ให้ไหมนะคะลองถามเขาดูก่อนก็ได้นะคะ ทีนี้มันจะมีอยู่วัดหนึ่งนะคะที่ไปเจอข้อมูลคนเนี่ยเข้าใจผิดว่าวัดนี้รับเผาศพสัตว์เลี้ยงด้วยนะคะก็ไม่รู้ยังไงเหมือนกันแต่ว่ามีคำชี้แจงจากทางวัดออกมานะบอกว่าเปล่า <laughs> ไม่ได้มีบริการนี้นะคะชื่อวัดบางปิ้งนะคะป้าลืมดูว่าเออมันอยู่ตรงไหนนะวัดบางปิ้งมีใครรู้จักมั่งนะคะเขาก็ ประชาสัมพันธ์อะนะคะบอกว่าเนื่องด้วยในขณะนี้เนี่ยมีผู้เข้าใจผิดเกี่ยวกับทางวัดเนี่ยเป็นจำนวนมากเลยนะเรื่องที่ว่ามีการรับจัดงานศพ การเผาสุนัขแมวหรือว่าสัตว์เลี้ยงอื่นๆนะคะก็อาจจะเป็นความเข้าใจผิดหรือว่ามีการใช้ชื่อวัดไปแอบอ้างคืออาจจะมีคนบางกลุ่มก็อาจจะเป็นคนใกล้ๆวัดนั่นแหละบอนก็เดาเอานะคือแอบอ้างนะอาศัยผลประโยชน์กับทางวัดนะคะบอกว่าวัดนี้รับเผาศพอะไรเงี้ยแต่วัดก็ออกมาชี้แจงบอกว่าวัดไม่ได้ มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นนะคะเป็น แค่การกระทำของคนที่แอบอ้างเข้ามากระทำในวัดเท่านั้นนะคะแล้วก็ทางวัดก็สั่งระงับอะไรทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะคะ ทางวัดเนี่ยบอกว่าเหมือนกับเป็นการรบกวนส่งกลิ่นเหม็นกับ ชาวบ้านนะรวมถึงนักเรียนอาจจะอยู่ใกล้ใกล้แหล่งชุมชนมากไปด้วยละมั้งนะคะทางวัดก็เลยชี้แจงว่าอย่างนั้นนะคือบอกว่าเป็นการรบกวนส่งกลิ่นเหม็นกับชาวบ้านแล้วก็นักเรียนที่อยู่ใกล้เคียงนะคะก็เลยชี้แจงให้ทุกท่านทราบนะว่าวัดบางปิ้งไม่ได้มีบริการจัดงานศพเผาศพสุนัขแมวอีกต่อไปนะรวมทั้งไม่สนับสนุนให้เอาสุนัขเอาแมวเอาสัตว์เลี้ยงอะไรอื่นๆมาปล่อยที่วัดด้วยนะคะอ่าก็เป็นการสร้างภาระให้กับทางวัดนะคะอ่านี่ก็เป็นเรื่องของ รายชื่อวัดในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะที่มีเตาเผาส่งวิญญาณสัตว์เลี้ยงนะคะ ในรายชื่อนี่มีที่ชลบุรีแล้วก็ที่เชียงใหม่ด้วยนะคะแต่เป็นของเอกชนนะถ้าเกิดใครสนใจถามเข้ามาได้นะคะตอนนี้เนี่ย พวกธุรกิจอะไรต่างๆเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะคะก็ได้รับความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆนะคะเมื่อวานนี้ก็มี เพื่อนในหน้าเฟซมาบ่นๆนะคะว่าขายของไม่ได้ <laughs> ไม่รู้จะไปทางไหนดีชีวิตช่างมืดมนยิ่งนักนะคะก็เลยเออถ้าเกิดว่ามันใครมีลู่ทางอะไรนะเออก็บอกบอกกันก็ดีนะอย่างวันนี้เออพอดีคุยเรื่องธุรกิจสัตว์เลี้ยงนะคะเขาก็เป็นคนที่ชอบสัตว์เลี้ยงอยู่เหมือนกันด้วยนะแต่ว่าไอ้ธุรกิจจัดงานศพนี่โอ้โหต้องใช้ทุนมหาศาลไปอ่านประวัตินะคะของ น้องคนหนึ่งนะที่เขาเริ่มทำธุรกิจนี้อายุยังแบบไม่เท่าไหร่เองอ่ะเป็นแบบสาวน้อยอ่ะนะคะก็บอกว่าใช้ทุนเป็นเป็นล้านเหมือนกันหลายล้านเลยนะคะ แต่ก็แบบเออก็น่าสนใจดีคือแบบคนที่มันจะประสบความสำเร็จนะบางทีมันก็แบบพลิกผันเหมือนกันนะคะชีวิตนะก็เผื่อว่าใครสนใจนะคะเดี๋ยวเล่าให้ฟังคร่าวๆกันแล้วกันเผื่อใครมีสตุ้งสตังอยากจะทำเขารับแฟรนไชส์ด้วยนะคะแต่ว่าเขาบอกว่าในกรุงเทพในปริมณฑลอะไรเงี้ยมันก็มีเยอะแล้วล่ะนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นเมืองใหญ่ๆต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็ถือว่ายังยังมีโอกาสนะจะทำเองก็ได้ถ้าเกิดว่ามีทุนนะคะก็ลองดูก็แล้วกันรับความเสี่ยงกันเอา <laughs> นะ เขาบอกว่าเขาเริ่มต้นนะคะจาก หาข้อมูลก่อนนะเขาก็บอกว่าจากการที่ไปหาข้อมูลเนี่ยก็เจอว่าอังกฤษกับญี่ปุ่น ทำกิจการนี้กันอย่างเป็นกิจจลักษณะนะเขาก็ไปศึกษาหาข้อมูลคือไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะอาชีพอะไรก็แล้วแต่ถ้าจะทำให้ดีทำให้ประสบความสำเร็จต้องหาข้อมูลนะต้องมีความรู้ ในงานที่ทำนะคะมีความรักในงานที่ทำแล้วก็พยายามใส่ใจใฝ่หาความรู้ตลอดตลอดนะคะถึงจะไปได้รุ่งในอาชีพนั้นๆนะคะอันนี้ก็เหมือนกันเขาก็พยายามไปหาข้อมูลนะคะว่าถ้าเขาอยากจะทำเนี่ยนะคะเขาจะต้องทำอะไรยังไงบ้างนะคะมันก็เริ่มต้นจากเป็นคนที่ชอบเลี้ยงสัตว์ก่อนนะคะ ต้องเป็นคนที่รักสัตว์ถึงจะลงมาคลุกคลีอะไรกับเรื่องพวกนี้ได้นะคะทีนี้พอเขาไปหาข้อมูลเนี่ยมันก็เจอว่าการที่จะไปตั้งเตาเผาสัตว์เนี่ยนะคะมันมันไม่สามารถจะแบบนึกจะไปตั้งตรงไหนก็ได้อะไรเงี้ยนะมันก็มีกฎหมายของมันอยู่เหมือนกันนะก็ต้องไปหาพื้นที่ในวัดนะที่จะตั้งเตาเผาได้นะคะแต่ทีนี้เนี่ยการที่จะไปขอตั้งเตาเผา ในวัดเนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอีกเหมือนกันนะคือไม่ใช่ว่าวัดเป็นที่เผาศพแล้วจะไปตั้งเตาเผาสัตว์ในนั้นได้ทุกวัดก็ไม่ใช่นะคะเพราะว่าเจ้าอาวาสแต่ละวัดเนี่ยก็มีแนวคิดที่ไม่เหมือนกันเหมือนกันนะคะหลายวัดเนี่ยก็ปฏิเสธเข้าไปตอนแรกเลยเนี่ยเขาก็ปฏิเสธนะคะ บางวัดนี่บอกเลยเขาก็เล่าอะนะบอกว่าเจ้าอาวาสท่านก็บอกจะบ้าเลยไง <laughs> ใครจะมาตั้งเตาเผาหมาในวัดอะไรเงี้ยนะคะบางวัดไล่เลยไม่คุยด้วยไปไปกลับบ้านไปเลยอะไรเงี้ยนะแต่ว่าบางวัดก็ ก็เข้าใจนะคะบางวัดก็บอกว่าเออสัตว์มันก็เหมือนคนมันก็เป็นชีวิตชีวิตหนึ่งเหมือนกันนะคะก็ ทำพิธีให้ไปตามสมควรนะจะได้ไปเกิดในภพในภูมิที่ดีอะไรเงี้ยนะคะเออก็หลังจากเจรจาไปหลายวัดนะก็ได้ที่ตั้งเตาเผาไปหลายวัดอยู่เหมือนกันนะคะ เขาก็เลยเริ่มกิจการนะก็เริ่มส่งร่างสัตว์เลี้ยงมาที่วัดเนี่ยนะคะมาเผาอย่างเดียวก็กิจการก็คงจะไม่ไม่รุ่งนะมันก็ต้องมีอย่างอื่นมาด้วยถึงจะทำรายได้ได้นะคะก็จะมีพวกพิธีกรรมอะไรต่างๆพิธีทางศาสนานะคะตั้งแต่การสวดการเผาเก็บกระดูกลอยอังคารนะคะแค่นี้ไม่พอมันต้องรวมไปถึงขายพวกอุปกรณ์อะไรทั้งหลายแหล่ด้วยไม่ว่าจะเป็นโลงศพสุนัขนะคะหรือว่ากล่องเก็บกระดูกนายยุยาก็บอกว่าอีกเจ้าเป็นโลงศพน้องหมาใช่ไหมเอออันนี้ก็เหมือนกันนะคะก็มีจำหน่าย อันนี้เขาทำแยกออกไปเฉพาะโลงศพนะแต่อันนี้คือทำทั้งกระบวนการนะคะก็จะมีพวกเนี้ยนะคะรวมทั้งพวงหรีดอะไรต่างๆอะไรเงี้ยนะคะก็ทยอย ทำออกมาตามความต้องการของลูกค้าคือตอนเขาทำทีแรกเนี่ยมันไม่ครบทั้งกระบวนการหรอกเพียงแต่ว่าพอเริ่มทำไปทีละนิดลูกค้าก็จะเข้ามาบอกเองว่าเอ้ยอยากได้อันนู้นอยากได้อันนี้อยากให้จัดอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเขาก็ค่อยๆขยับขยายไปนะคะทีแรกเลยเขาก็กังวลอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยมันจะเป็นการสร้างค่านิยมที่แบบว่าโอเวอร์ไปหรือเปล่าฟุ่มเฟือยไปหรือเปล่าก็แค่สัตว์เลี้ยงอะไรบางคนอาจจะคิดอย่างนี้นะคะ แต่เขาก็บอกว่ามันมีกลุ่มคนที่ พร้อมนะที่จะ รับบริการตรงนี้นะคือเป็นพวกรักสัตว์พูดง่ายๆนะคะอย่างที่บอกอะว่าคนที่รักสัตว์เขารักเขาเหมือนลูกจริงๆอะนะคะเวลาตายจากกันนี้ก็แบบว่าเหมือนเหมือนเหมือนญาติเหมือนมิตรสนิทตายจากกันนี่แหละนะคะก็เลยเออ ก็ได้ไอเดียจากลูกค้านะว่าลูกค้าก็มาถามต่อว่าเออมีพิธีสวดไหมมีโลงไหมมีที่เก็บกระดูกไหมอ่ามีจัดแต่งสถานที่ไหมมีลอยอังคารไหมอะไรเงี้ยนะคะเขาก็จะพัฒนารูปแบบบริการแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่ลูกค้าต้องการเนี่ยออกมานะคะสาขาแรกที่เขาลงทุนไปเขาลงไป หลายสาขาอยู่เหมือนกันนะสาขาแรกเนี่ยลงเงินไปเกือบสามล้านบาทนะซึ่งนี่ก็ให้สัมภาษณ์ไว้ก็นานแล้วเหมือนกัน <laughs> ไม่รู้นะปัจจุบันนี้มันต้องขึ้นไปเท่าไหร่แล้วนะคะตอนนั้นลงเงินไปเกือบสามล้านนะคะเป็นค่าเตาเผาซะก็เกือบสองล้านแล้วนะล้านเจ็ด แล้วก็จะมีค่าก่อสร้างโรงเรือนครอบเตาลงไปอีกทีนึงมีค่าติดตั้งระบบกล้องวงจรปิดนะคะแล้วก็ค่าเครื่องประกอบพิธีอะไรทั้งหลายแหล่จิปาถะนะคะเขาก็คิดคำนวณว่าถ้าเกิดว่าความถี่ในการเผาตกอยู่ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ ตัวต่อเดือนเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณสามปีน่าจะคืนทุนนะคะ แต่ก็ย้ำว่าก็ต้องประกอบไปกับการให้บริการด้านอื่นควบคู่ไปด้วยอย่างเช่นขายโลงกล่องเก็บอัฐิพวงหรีดอะไรต่างๆหรือบริการรับส่งสัตว์เลี้ยงอะไรเงี้ยนะคะอันนี้ก็ลองหาข้อมูลดูนะว่าคุณอยากลงทุนเองหรือว่าไปซื้อแฟรนไชส์เขานะคะก็ต้องลองติดต่อดูเองไอ้เตาเผาเนี่ยปอนก็เห็นมีเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งที่เขาทำเตาเผานะคะก็แทนที่จะไปซื้อเตาจากเอกชนเจ้านี้นะซึ่งมันก็อาจจะแพงกว่าไปซื้อจากเจ้าที่ทำเตาเผาโดยตรงก็ได้นะคะอันนี้ก็แล้วแต่ถ้าใครสนใจก็ลองศึกษาหาข้อมูลดูก็แล้วกันนะคะเอาละค่ะวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะป้าออนลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้มีคำถามคาไว้อีกนะคะจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามฟังวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหาม เราจะบอกเรื่องที่คุณอยากรู้ ควรรู้ และต้องรู้ ในรายการ รู้ไว้ใช่ว่ากับป้าอร
ติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท แมเนเจอร์เรดิโอ ดอท คอม
Manager Radio ข่าวสาร สาระ ความรู้ สู่มือคุณ ศูนย์ สอง หก สอง เก้า สี่ สี่ แปด หนึ่ง ถึงสาม